สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาพ้อกับยายนวลรถสวยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ข่อยสิมารีวิวรถคันสีแดงๆคันนี้ให้หมู่เจ้าได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสีแดงแก้วปี 03 เป็นเกียร์ธรรมดาพี่น้อง กระจกไฟฟ้าเครื่อง VTEC 5 สปีดพนาเพิ่นว่าเครื่อง1,700เด้คันนี้จ้าคันนี้ล้อแม็กขอบ 17 ค่ะพี่น้องเครื่องเสียงไพโอเนีย 7 นิ้วช่วงล่างแน่นๆดิสเบรกหน้าหลังพี่น้องโช้คสตันปรับสูงปรับต่ำได้พี่น้องหน้าหลังเนาะมีโค้งกันสะบัดให้พร้อมโอ้ยเท่เท่สุดยอด คันนี้บอกเลยว่าข้างในนี่มันเป็นเบาะแต่งเด็กคู่หนาเป็นเบาะแต่งมาให้จ้าแอร์เย็นเย็นพี่น้องสีแดงแก้วคันนี้แจ้งก่อนเด้อพี่น้องคันนี้เฮ็ดสีมารอบคันพี่น้อง สีแดงแก้วเนาะเฮ็ดสีบ่เป็นสีเดิมเนี่ยพี่น้องสีเดิมมันถึกแดดเลียอันนี้เฮ็ดสีให้ใหม่เนาะอ่ะคันนี้จ้าขายสดเด้อพี่น้องเด้อกับเอกสารพร้อมโอนเนาะร้านเพิ่นอยู่ถนนศรีนครินทร์ตรงข้ามห้างพาราไดซ์พี่น้อง รถงามค่ะ รถงามเติบเลยล่ะคันนี้คันผู้ใดมักรถซีวิกเกียร์ธรรมดาปี 03ก็สามารถโทรมาเลยพี่น้อง 0813550997 ร้านอยู่ถนนศรีนครินทร์ตรงข้ามห้างพาราไดซ์จำมาต่อราคาเจ้าของเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อคันนี้สวยผู้ใดมักรถเกียร์ธรรมดาปี 03ค่าย Honda Civic จัดไปได้พี่น้องบอกเลยว่าต้องมามึงมาทดลองขับมาสัมผัสมาแง่งกันก่อนเพิ่นขายเทิร์นค่ะพี่น้องเอารถมาเทิร์นก็ได้หรือว่าเพิ่นขายเงินสดเนาะอันนี้ขายเงินสดราคา 148,000 บาทจ้าพร้อมโอนเด้อจ้าเด้อ